เหตุบุกยึดโรงแรมจับตัวประกันในเมืองหลวงของบูกินาฟาโซได้ยุติลงแล้วนะคะ โดยมีผู้เสียชีวิตเกือบ สามสิบ คนและบาดเจ็บกว่า ห้าสิบ คนค่ะ กองกำลังผสมของบูกินาฟาโซและฝรั่งเศสเข้าควบคุมพื้นที่โรงแรมหรูสี่ดาวกลางกรุงวากาตูกู ซึ่งเกิดเหตุกลุ่มติดอาวุธบุกเข้ายึดและจับตัวประกันไว้กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนตั้งแต่ช่วงเย็นของวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น รัฐบาลของบูกินาฟาโซเผยว่าเหตุการณ์ยุติลงแล้ว โดยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบแปด คน และบาดเจ็บอีก ห้าสิบหก คน ซึ่งผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ทั้งนี้เครือข่ายก่อการร้ายอัลกออิดะที่มีชื่อว่าอิสลามมาเกร็บ อ้างว่าอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุ กลุ่มอิสลามมาเกร็บเป็นอดีตกองกำลังของฝ่ายกบฏที่สลายตัวไปแล้ว ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในช่วงสงครามกลางเมืองของแอลจีเรีย ในช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ โดยที่ผ่านมากลุ่มอิสลามมาเกร็บมีวิธีการหารายได้ จากการจับตัวชาวตะวันตกไปเรียกค่าไถ่ค้าอาวุธและยาเสพติด แต่รัฐบาลบูกินาฟาโซเปิดเผยด้วยว่าได้สังหารผู้ก่อเหตุไป สี่ คน จำนวนนี้มีผู้หญิงรวมอยู่ด้วยค่ะ
Roch Marc Christian Kaboré qui va.